ราศีมิถุนดวงชะตาครึ่งปีหลังของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสของฟ้าในชีวิตของคุณนั้นเปิดฟ้าแห่งโอกาสในความหวัง ชีวิตรุ่งโรจน์สำเร็จฟันธง คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องบอกกล่าวให้ได้ทราบก่อน ว่า องค์ประกอบของดาวหลักใหญ่ๆนะ เช่น ดาวพฤษฎีที่โคจรเข้าพฤษภ เป็นวินาศแต่วินาศไม่ได้เสีย วินาศคือหนุนนี่ตามองค์ความรู้ของบุรพาจารย์โหรที่ชื่อว่าอาจารย์พัฒนา ดาวถ้าเดิมนะ ดาวประจำตัว ไม่ได้เป็นคู่ศัตรู กับดาวจร ดาวที่จร ไปในเรือนวินาศ แล้วดาวเดิมในพื้นชะตาเดิมถ้าไม่ใช่เป็นดาวในเรือนเสียจะเป็นตัวหนุน ถ้าจรในเรือนวินาศดังนั้นถ้าดูเฉพาะแบบปลายทางหรือปลายเปิด ไม่ได้ดูดวงเดิมคุณนะ ดาวพฤษฎีที่เข้าในเรือนวินาศดาวพฤษฎีดวงนี้ไม่ได้เป็นอริกับดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธ มันจึงแปลว่าช่วยหนุนช่วยเสริมช่วยเกื้อกูลช่วยดันส่ง ดันส่งคืออะไร ดันส่งจากอะไรบุญ รู้แก่ใจตนดี ผมเคยพูดเคยถามกับคนมากมาย นึกถึงบุญสิ เคยสร้างอะไรมาบ้าง ที่เป็นสรณะเป็นที่ตั้งในปุญญะทั้งหลายในบุญทั้งหลาย ท่านนึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะ คุณหนาวสันหลังได้ ชาติหน้าคุณจะไปยังไง ไม่มีบุญ คนที่จะพูดเรื่องบุญได้มันต้องเป็นหลักใหญ่ใจความนำกระทำให้เป็นที่ประจักษ์มีผลประจักษ์เชิงสัมฤทธิ์ก่อนคุณที่กำลังพูดอะไรคุณเกิดในราศีมิถุนเดี๋ยวจะบ่นไม่เห็นดีเลยค่ะก็คุณไม่มีบุญ คุณไม่ได้สร้างบุญ เพราะพฤษฎีแปลว่าบุญมันมาหนุนมันยังน้อยไป มันยังน้อยไป กตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดาครูอาจารย์ดุดลมหายใจทำไหม นะ อาจารย์เนี่ยถึงด่าลูกศิษย์ไงเฮ้ยเอ็งไม่ต้องมากตัญญูต่อข้า ลูกอาจารย์ของเองคนนั้นคนนี้เองไปดูแลท่านบ้างเหมือนทำเหมือนที่ข้าดูแลอาจารย์ข้า แต่เองไม่ต้องมาดูแลข้าข้าดูแลตัวเองได้ นะ มันก็ไม่ได้ทำกัน ทำหลอมหลอมแหลมแหลม ทำไมไม่ทำอย่างที่เราทำให้ดูถึงไหมเราก็เป็นคนนำทำให้ดู เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีมิถุน ในยามนี้ในเวลานี้รัศดีหนุนดวงชะตาแล้วถ้าดูจากดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนในครึ่งปีหลังนะจะโคจร อยู่ในเรือนคู่มิตร ตั้งแต่ปลายมิถุนายนก็คืออยู่ในเรือนการเงินเรียกว่าตนุกดุมภะแล้วพอเข้ากันยายนเป็นราชาโชคและมหาจักรอยู่ราศีสิงห์ในเรือนสหัชชะแล้วพอหลังจากนั้นสิบเก้ากันยาดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนโคจรเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุ โอ้โหสุดหกตุลาคมดาวประจำตัวโคจรอยู่ในภพปุตตะนะอยู่ในเรือนคู่ธาตุนะ อยู่ในประมาณสักเดือนพฤศจิกายนไปแล้วจึงจะเข้ามาเป็นอลิอยู่นิดๆหน่อยๆเป็นติ่งแค่นั้นเอง ดังนั้นดูจากการเดินทางของดาวประจำตัวเนี่ยมันได้ตำแหน่งทั้งนั้นเลย ไม่ได้ตำแหน่งทั้งนั้นเลยแปลว่าชาวราศีมิถุนหวังได้ว่า จะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจากการคิดการพูดและการกระทำในสิ่งที่เป็นกุศลในเหตุปัจจัยที่ดีบุญที่ทำไว้ดีแล้วและบุญที่กำลังจะทำดีทุกลมหายใจจากนี้สืบไปและงานที่ทำอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนมีวินัยในการทำงานมีความขยันและตั้งใจไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นจากการนอนรอนอนคอย และการที่จะกระทำในช่วงไหนๆก็ไม่ดีกับช่วงนี้คือในช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมฟันธง ชัดไหม ฟันธง ไง มันต้องเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนะ แล้วถ้าดูจากดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมิถุนคือดาวพฤหัสบดี กรรมะเป็นวินาศเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่างานเสียหายมันแปลว่าถึงจุดที่จะปรับเปลี่ยนและหาช่องต่อยอดเพิ่มทาง อาจารย์ขาตอนนี้ทัวร์มาลงตลาดหนูเยอะแยะนู่นนี่นั่นมันต้องต่อยอดสิวะเฮ้ยนี่นามบัตรผมนี่นามบัตรฉันไปติดต่อต่อไปฉันจะมีสินค้าสำเร็จตรงตรงได้ ออนไลน์ได้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะตัดส่งข้ามประเทศนู่นมันต้องคิดต่อคนบางคนพอสำเร็จนะหยุดติดกับดักความสำเร็จอยู่เท่าที่สำเร็จ เฮ้ยทำไมไม่คิดต่อล่ะเขามาใช้บริการเราแล้วอ่ะใช่ไหม นี่นะคะลดให้และนี่นามบัตรหนูหรือนี่ อะไรคอนแทคหนู นะเชื่อมไว้เลยต่อไปไม่ต้องเดินทางมาที่นี่นะค่ะลูกค้าเก่าลูกค้าเก่านะส่งให้ถึงที่เลยนะจะจังหวัดไหนประเทศไหนก็ได้ต้องทำอย่างนี้ เข้าใจยัง นี่คือหลักต้องคิด เพราะหลังจากวัน ที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าทับเรือนชะตาถ้าอยู่ไปยาวๆไกลๆนะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีหน้าเนี่ยวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี หกแปด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าทับเรือนชะตาของชาวราศีมิถุน แล้วหลังจากวันที่สอง ตุลาคม ปี หกแปด ผ่านไปกี่เดือนพฤษภานะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาผ่านไปหกเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือนการเงินเป็นมหาอุด เห็นไหมมันติดจรวดเลย ดาวการเงิน เรือนการเงินมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุดในช่วงตั้งแต่วันที่สองตุลาคมปีหกแปดอ่ะ มันดีมากไง แล้วเดินหน้าถอยหลังได้แปลว่าดีกับเราและดีอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนดีไปดีมาดีไปดีมาอย่างเงี้ยนะ มันจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้มันไม่ใช่ไปรอตรงนั้น ว่าไอ้ครึ่งปีหลังเราต้องทำอะไรบ้างต้องมีรูปแบบต้องพัฒนาต้องเรียนรู้ต้องเริ่มต้นต้องลงมืออะไร นี่คือความหมายนี่คือดวง นะ โอกาสทางการเงินโอกาสทางการงานมันจะรุ่งโรจน์มากจากนี้ไปถ้าดูไปยาวๆโดยเฉพาะปีสองพันหกสิบแปดหวังได้ว่าเชื่อมั่นได้ว่าดีโคตรดีดีมากๆๆๆๆเงี้ย คุณจะได้มีกำลังใจไง เหมือนที่อาจารย์ดูดวงตัวเองในวันที่ฟ้าหม่นวันร้ายเฮ้ยดีห้าปีข้างหน้าก็ดีมันต้องทำตัวนี้รักษาชีวิตให้รอดนะประคับประคองลมหายใจไว้อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจยังนี่คือความหมาย เอาละครับนี่คือหลักที่จะบอกกล่าวเล่าขานให้ท่านได้ทราบ เรื่องความรักและครอบครัวเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดมัน เพราะบางทีนะ ที่เราเห็นปัญหาตีกันตบกันฆ่ากันขอให้แฟนไปสวิงกิ้งนู่นนี่นั่นสารพัดก็มันก็เรื่องนี้ทั้งนั้นแหละถ้าไม่มีมันก็ไม่ต้องมีปัญหาบางทีไอ้ปัญหามันเกิดมาจากไอ้นี่แหละ นะเพราะไอ้เนี่ยตัวเดียวนะ <laughs> ถ้าไม่มีก็สบายกายสบายจิต ถ้ามีปัญหาแรกเลยคือปัญหาที่มันจะต้องทักทายกันเหนื่อยบางทีงานเราก็เหนื่อยอยู่แล้วภาระเราก็เยอะปัญหาส่วนตัวก็เพียบเลยนะอาจารย์ยิ่งเป็นคนเยอะเลยนะทั้งปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องภูมิแพ้ปัญหาเรื่องอารมณ์ส่วนตัวโกรทฮอร์โมนไม่ทำงานปัญหาเรื่องการแพ้อากาศปัญหาเรื่อง สารพันเรื่องนะพอมามีเขาปั๊บหรือรู้จักกันปุ๊บไปไหนทำไมไม่ทักมาบ้างนู่นนี่นั่นหายไปอยู่ตรงไหนนู่นนี่โอ้โหตายเห็นไหมชีวิตคนเราเนี่ยมันมันถ้ามันอยู่มันจนนานแล้วไม่มีใครอย่าไปมี มีนรก ให้มีเงินตอนแก่ คุณสบายเพราะอะไร มีเงินตอนแก่ คุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนป่วยเจ็บหมอพร้อมรักษามีเงินพร้อมเปย์นะพร้อมเปย์นะโดยตัวเราเนี่ยแหละ <laughs> ถูกต้องไหม ตอนนี้เขาเขาเขาประกาศเลยนะว่าทางราชการข้อมูลทางราชการประกาศเลยว่าคนจากนี้ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมคนสูงวัย และมีคนสูงวัย ที่มีความพร้อมในการดูแลดูแลตัวเอง แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นฐานะไม่พร้อมเขาดูจากเงินในบัญชี ดังนั้น ฝากเลยนะครับทั้งราศีมิถุนและราศีทั่วไป ถ้าจะนึกถึงประกันชีวิต ประกันแบบลงทุนแบบเซฟวิ่งเก็บออม ถ้าใครอายุสี่สิบกว่าร่างกายจะเริ่มเสื่อมทรุดเริ่มทำเลยดีถ้าอายุสามสิบต้นยิ่งดีเพราะคุณจะมีเวลาในการสะสม เพราะเราไม่มีวินัยในการเก็บเงิน ให้โตเกียวมารีนเขาช่วยดูแล โตเกียวมารีนประกันชีวิตประกันสุขภาพมีบริการเนี่ยล่าสุดเลยโตเกียวกู๊ดเฮลท์ นะประกันสุขภาพครอบคลุมทั้ง โอ พี ดี ไอ พี ดี หากเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงเบิ้ลค่ารักษาให้เหมาถึงสิบแปดโรคร้าย สามารถนำวงเงิน โอ พี ดี ไปใช้ตรวจสุขภาพประจำปีได้ และอันนี้สุดนะประกันชีวิตเพื่อการลงทุนเขาเรียก Unit Link ของโตเกียวมารีน นะครับเป็นโตเกียวบิยอนนะนะอันนี้นะ เป็นของโตเกียวมารีนที่เรียกว่าโตเกียวบิยอน คุ้มครองกรณีเสียชีวิตคือคุ้มครองชีวิตได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มเอางี้นะไอ้กองทุนต่างๆหรือการลงทุนต่างๆโดยธนาคารโดยประกันต่างๆเนี่ย เวลาเราทำเพื่อการเก็บออมหรือลงทุนเนี่ยเขาจะคิดค่าใช้จ่ายเราแล้ว เขาจะหักเปอร์เซ็นต์เราแล้ว แต่โตเกียวมารีนเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งเดียวที่ทำประกันชีวิตและลงทุนในระบบ unit link ที่เรียกว่า Beyond ของโตเกียวมารีนเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่หักต้นคุณลงล้านหนึ่งเต็มล้านลงสองล้านเต็มสองล้านแต่หลายๆที่หรือทั่วๆไปเขาจะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบางที่แปลว่าลงสองล้านเหลือล้านเดียวยังสามารถเปิดให้คุณสามารถเริ่มต้นทำประกันในฐานะพนักงานได้เดือนละ สองพัน สามพัน ได้ตั้งแต่บัดนี้สะสมไปนะ จนถึง สิบเอ็ด ปีแล้วเอาคืนได้ ก็แปลว่าเขาช่วยเราออม ถ้าเรามีเงินอยู่เราก็ไม่มีวินัยเดี๋ยวเราก็เสียก็จ่ายนู่นนี่นั่น สนใจนึกถึงโตเกียวมารีน ติดต่อตัวแทนประกันของโตเกียวมารีนได้ทั่วประเทศหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับนี่ ทางซ้ายมือเห็นไหมของจอ เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่อยากบอกกล่าวเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องดี เพราะว่าท่านประธานบริหารที่เป็นคนไทยคือท่านสมโภชเกียรติไกรวันรู้จักกับผมยี่สิบกว่าปี สนิทสนมกระทั่งงาน ศพของญาติผู้ใหญ่ของท่านสิ้นผมก็ไปมันคุ้นเคยกันครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปท่องเที่ยวยุโรปมาด้วยกันมีความใกล้ชิดไปมาหาสู่กัน ชีวิตของแกเป็นคนสู้ชีวิตครับ คุณสมโภชในฐานะผู้บริหารโตเกียวมารีนไม่ได้ทำบริษัทบริหารบริษัทประกันคือโตเกียวมารีนในประเทศไทยอายุบริษัทประกันเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปี นะครับแล้วเขาทำบริษัทประกันในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่อยากทำประกันแล้วไม่ถูกเบี้ยวไม่ถูกโกงอ่าเคลมยากไม่มีโตเกียวมารีนไม่มีง่ายเคลมไวไปถามนี่เลยโรงพยาบาลทุกโรงเลย ประกันไหนที่เคลมเร็วสุดโตเกียวมารีน เขาไม่ยื่นเยอะยืดเยื้อไม่มีเร็วเลยนะเขาพร้อมจะจ่าย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่ายค่าเจ๊งเลยนะคือบริษัทจ่ายจนขาดทุนเลยคือประกันเด็กไงประกันสุขภาพเด็กไงนั่นแหละเขาทุ่มสุดกำลังเลยบริษัทเนี่ยเขาเหมือนกับ จะให้บริการ ในสิ่งที่ดีแก่ประชาชนถ้าเรานึกถึงประกันเรากลัวใช่ไหมเคลมยากไหมอ่ะนู่นนี่นั่น คุยกับโตเกียวมารีนตัวแทน ประกันของโตเกียวมารีนทั่วประเทศเลยนะครับ